สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูพี่ใหญ่ทำงานหน่อยครับ อยู่กันกับ Hitachi ZX350H-5G คุณผู้ชม โอ้ยย้อนแสงครับคุณผู้ชม เอา อาจจะไม่ค่อยเห็นงานตักเท่าไหร่ พี่ใหญ่ทำงานคุณผู้ชม เป็นเหล็กพิเศษ4แฉกเลยนะครับ เมื่อกี้นี่น่าจะอยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณ 1.8 ได้ไหม ตระกูล H นะครับก็ เขาจะเป็นแบบ short arm นะครับก็คือจะเป็นรถ arm สั้น เป็นรถ arm สั้นนะครับ เอามาเล่นตับม้าคุณผู้ชม รู้สึกว่ารถ200จะลำบากนะ หน้างานนี้ รถ200อาจจะทำงานลำบาก นี่ก็เป็น FM1A ครับผม ก็ เครื่องจักรทำงานคึกคักนะครับที่ ห้วยวังนองเนาะ ที่ห้วยวังนองที่ อุบลราชธานีนะครับ คือจริงๆก็ นี่ก็กลับเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองหลายครั้งแล้วครับที่ผมกลับมาถ่ายนะ ที่ห้วยวังนอง เพราะว่าเพื่อนๆ FC ก็ อยากจะเห็นความคืบหน้าของ หน้างานด้วยนะครับ นี่ก็ กลับมาถ่ายให้ได้รับชมกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์ก็นิ่มนวลดีนะครับ ไม่ได้ดังแรงเหมือนอันนี้นะถึงจะเป็นรถใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นมาถ่ายให้ดูข้างบนคุณผู้ชม ดูข้างบนนะครับพอดีโดนไล่ขึ้นมา บอกว่าถ่ายข้างล่างไม่ได้มันอันตราย หัวหน้าคุมงานบอกว่ารับผิดชอบชีวิตผมไม่ไหวนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ เอาให้ถูกใจเขาแล้วกันแต่ว่าห้ามให้ผมถ่ายในห้ามไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องถ่ายนะ เพราะว่ามันเป็นงานหลวงนะครับ ประชาชนย่อมมีสิทธิ์เข้ามาดูนะครับอ้าว เดี๋ยวซูมให้ดูครับตัวนี้เป็นฮิตาชิ 350 การที่เราถ่ายข้างล่างเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็น รุ่น8นะครับโคมัสึ PC 200-8 นี่ก็กำลังเลี้ยงหินครับคุณผู้ชม เลี้ยงหินใหม่นะ โกเบซูเปอร์ มาร์คเอกซูเปอร์นะครับ เสียดายครับกล้องตัวนี้ไม่สามารถที่จะ ขยายภาพหรือว่าซูมภาพได้นะครับ เอาให้มัน จบคลิปครับคุณผู้ชมครับแม่เสียดายไหมผมโคตรเสียดายเลยนะครับ เพราะว่ามาแล้วไม่ให้เราไปถ่ายใกล้ๆเนี่ย ก็เห็นแล้วเสียดายครับ สาดมาตั้งไกลนะครับ มาจากยโสธรนะเพื่อที่จะมาอุบลนะครับ วิกเตอร์ครับผม ตอนนี้เขาใส่รู้สึกว่าเขาจะใส่ตามน้ำหนักนะครับใส่ไม่เยอะนะ ทุกทีมงานเลยนะครับเขาจะใส่แค่นิดเดียวเอง ก็จะขุดกันเป็นโซนๆนะครับนี่ก็โซนหนึ่งนะ โซนนี้น่าจะเป็นผู้รับเหมารายเดียวกันนะครับแล้วก็มาแยกซอยออกอีกทีหนึ่งนะแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าไป ส่วนทางนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งครับ ก็ทางขึ้นเขาคนละทางกัน ก็เครื่องจักรกำลังมาลงครับปีนี้น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับที่ทำงานนะ ในสัญญานะครับ โอ้โห รอรถดำนานเลยครับทีนี้คุณผู้ชมครับ ซูมไม่ได้ครับซูมได้แค่นี้คุณผู้ชม <laughs> อ่ะโอเคผู้ชมครับไม่มีอะไรครับคลิปนี้ เสียดายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ลาแล้วครับ